ทำวัดสวดมนต์สังเกตหรือเปล่าว่าใจเราหลงเข้าไปในความคิดอยู่บ,บ่อยๆหรือว่าหลงก็ไปคิดก็ได้นะบางทีก็คิดยืดยาวเลยตอนนั้นแหละที่เรียกว่าลืมตัวลืมว่ากำลังทำวัดสวดมนต์พอ ลืมตัวแล้วมันก็ยิ่งหลงเข้าไปใหญ่นะคิดโน่นคิดนี่คิดเป็นเรื่องเป็นราวบางทีก็คิดถึงงานเราคิดต่อไปถึงเพื่อนร่วมงานแล้วคิดต่อไปนะถึงครอบครัวเขาก็ต่อไปนะถึงเรื่องที่เคยทำอะไรด้วยกันบางทีก็ยาวไปนะ ถึงเรื่องเหตุการณ์บ้านเมืองกว่าจะรู้ตัวก็เออคิดไปหลายเรื่องแล้วสมนมันแค่ครึ่งชั่วโมงเนี่ยแต่เราหลงแล้วก็ลืมไปไม่รู้กี่ครั้งแล้ะมันหลงคิดนะหลงก็ไปในความคิดหรือว่าลืมตัวว่ากำลังทำอะไรอยู่อันนี้ มันเป็นแม้กระทั่งคนที่จําเก่งนะบางคนที่จําเก่งทําอะไรไปเมื่อวานกินข้าวอะไรนะกินกับอะไรเมื่อวานก็จําได้คุยอะไรกันก็จําได้นะแต่ว่าก็ยังลืมตัวบ่อยนะเราอาจจะจำโน่นจำนี่ได้ดีแต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะไม่ลืมตัว ลืมตัวบ่อยด้วยแต่คำว่าลืมตัวเนี่ยมันไม่ได้อ่ามันก็มีหลายะหลายระดับนะลืมตัวแบบบัวลืมตีนก็แบบหนึ่งละอย่างที่เขาพูดว่านี่ยจะลืมตัวนะเหมือนบัวลืมตีนอันนี้ความหมายหนึ่งคือลืมว่าเคยมีรากเหง้านะเคยมีกำพืชมาอย่างไรอาจจะเป็นชาวนาเป็นลูกชาวนา ถตาเราพอได้ดิบได้ดีนะเป็นข้าราชการชั้นสูงนะเป็นหัวหน้ากองนะหรือว่าเป็นอธิบดีก็รังเกียจคนยากคนจนหรือว่าลืมรางเง่าของตัวนะอันนี้ก็เรียกว่าลืมตัวแบบหนึ่งเหมือนกันนะ,ะพวกเราคงไม่เป็นหรอกแบบนี้แต่ว่า ไอ้ที่มันละเอียดกว่าน,นั้นเนี่ยก็เป็นบ่อยๆไม่ใช่เพราะเวลาทําวัดนะที่ลืมตัวไม่รู้กี่ครั้งเดินมาจากกุฏิที่พักนะมาหอไตรก็เดินบางทีแค่ห้านาทีทานั่นแหละแต่ว่าลืมเป็นพักๆขณะที่เดิน ใจมันก็ลอยลอยไปคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้อาจจะคิดว่าเออเดี๋ยวเช้านี้จะทำอะไรหรือวางแผนว่าจะกลับบ้านวันไหนอันนี้ก็เรียกว่าลืมนะลืมตัวแต่ว่าก็ยังมาถูกนะยังมาที่หอไตรถูกเพราะว่าลืมตัวประเดี๋ยวเดียว บางทีใจลอยนะเดินมาใจลอยคิค้นนูคน้นนี่แต่พอได้ยินเสียงพระสวดมนต์นะมันก็ได้สติเลยนะไอ้ที่หลงนี่ก็เปลี่ยนอากายเป็นความรู้ตัวเวลากินข้าวก็เหมือนกันนะนยิ่งยิ่งหลงก็ไปใหญ่เลยเพราะว่าตอนที่กินข้าวเนี่ยนะรสชาติมันถูกปากบ้างแล้วความอรตอร่อยเกิดความสุข พอสุขนี่มันก็ฟุ้งเลยนะใจมันก็ลอยคิดไปนโน่นคิดไปน,นี่อีกอย่างหนึง่งเรามักจะปล่อยใจลอยเวลากินข้าวอยู่แล้วนี่นสายนี่มันสะสมมานะตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ยพอถึงเวลากินข้าวเลยใจลอยเลยนะคิดโน่นคิดนี่ปากเคี้ยวแต่ว่าใจไม่รู้อยู่ไหนตรงนั้นก็ให้รู้นะว่าเนี่ยหลงละหลงไปคิดหรือว่าหลงเข้าไปในความคิด ตรงนั้นแหละเรียกว่าลืมตัวแล้วล่ะคือลืมว่ากำลังกินอยู่กำลังกินอาหารอยู่ฉะนั้นเวลาแค่ไม่กี่นาทีเนี่ยเราลงลง,ล,งลืมลืมไปไม่รู้กี่ครั้งเ,เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่เกิดปัญหามากเท่าไหรเ่เพราะว่าหลงลืมไปประเดี๋ยวประดาวเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา กลับมาแล้วก็ไปมาแล้วก,กลับมาแล้วมันไม่ใช่แค่กิจวัตรประจําวันนะที่เราหลงหลงลืมลืมเวลาทํางานทําการก็เหมือนกันนะทํางานทําการหรือว่าเวลามีกิจจะทาอะไรก็ตามบางคนเนี่ยมาหาพระเนี่ยอยากจะไปฟังธรรมจากท่านตั้งใจเลยนะว่าเออเนี่ยเราสา เดินทางจากบ้านมาหรือบางทีก็อยู่ไกลาจากกรุงเทพนะมาเจอพระเจอหลวงพ่อนะก็อยากจะฟังธรรมจากท่านแต่ว่าพอสนทนากันได้สักพักตัวเองก็มีเรื่องระบาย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 นะเล่าอย่างเดียวเลยเป็นฝ่ายเล่าอย่างเดียวเลยบางทีครึ่งชั่วโมงเล่าแต่เรื่องของตัว จนหมดเวลาจึงนึกขึ้นมาได้โอ้เราตั้งใจจะมาฟังธรรมจากท่านแต่เรากลับเป็นฝ่ายพูดคนเดียวเลยอันนี้เรียกว่าอะไรน,นี้เรียกว่าลืมนะอันนี้เรียกว่าหลงคือลืมความตั้งใจลืมความตั้งใจแล้วพอพอพูดแล้วพอเล่าแล้วนี่นะสิ่งที่อัดอั้นเนี่ยมันก็ทำให้ยิ่งหลงเข้าไปใหญ่เลย ตอนที่เล่านี้ก็ลืมตัวนะอยากจะระบายนะอยากจะระบายออกไปบองคนมานึกได้ตอนกลับบ้านแล้วโอ้ตายแล้วเนี่ยเราตั้งใจว่าจะมาฟังธรรมจากท่านให้ท่านได้ชี้แนะคติธรรมเพราะกว่าเรามาพูดคนเดียวเลยเคยเป็นอย่างนี้บ้างก็ป่านเนี่ถาลืมตัวนะเนี่ย นี่เรียกว่าหลงบางคนเนี่ยตั้งใจนะว่าจะไปจะไปซื้อฐานไฟฉายนะก็เข้าห้างนะเพราะว่าห้างมันเดินผ่านห้างพอดีห้างสรรพสินค้าเนี่ยจะไปซื้อฐานไฟฉายหรือบางทีจะไปซื้อรองเท้าแตะแต่พอไปที่ห้างเห็นเขาลดนะเห็นเขาขายลดราคา เรียกว่าลถก็นนำก็ซื้อน่นซื้อนี่มาาเรียกว่าเป็นสองถุงใหญ่เลยพอกลับมาถึงบ้านจึงนึกขึ้นมาได้วเ,ออเราไม่ได้ซื้อถ่านไฟฉายแล้วก็รองเท้าแตะเคยเป็นด้วย่าเนี่ยตั้งใจว่าจะซื้อนะอะไรสักอย่างในห้างเนี่ยแต่ว่าไปอยู่ในนั้นเป็นชั่วโมงซื้ออะไรต้องเยอะแยะ มีอย่างเดียวที่ไม่ได้ซื้อคือสิ่งที่ตั้งใจไว้แต่เดิมอันนี้เรียกว่าหลงกันนะหลงเพราะว่าพอเห็นของนะเห็นของสวยๆงามๆหรือว่าของที่ราคาถูกลดร,ราคาก็อยากได้ไอ้ความอยากเนี่ยมันทำให้ลืมตัวเห็นก็ซื้อเลยนะนะ ซื้อซื้อซื้อ,อไอ้ที่ตั้งใจว่าจะซื้อนะตั้งแต่ออกจากบ้านนี่ตั้งใจว่าจะซื้อนั่นซื้อนี่ไม่ได้ซื้อลืมนี่เรียกว่าลืมตัวนะแต่เราไม่ค่อยสังเกตลองสังเกตในชีวิตประจำวันเราเนี่ยนะมันหลงอยู่บ,บ่อยๆเรียกว่าเราหลงมากกว่ารู้นะรู้ในที่นี้ไม่ใช่รู้วิชานะ ไม่ช่ยมใช่รู้ข่าวสารบ้านเมืองนะแต่มาถึงรู้ตัวไอ้รู้อย่างแรกนี่มันรู้นอกตัวนะรู้เรื่องเหตุการบ้านเมืองรู้ว่ากรมอุตุนิยมนะเขาประกาศเตือนว่าจะมีพายุฤดูร้อนวันนั้นวันนี้อันนั้นเนี่ยรู้นอกตัวแต่ว่าที่ไม่ค่อยมีก็คือว่ารู้ตัว ไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะทำรู้ตัวด้วยความรู้ตัวตลอดสวดมนต์เนี่ยทำวัดเนี่ยบางคนเนี่ยสวดคล่องยิ่งหลงก็ไปใหญ่เลยนะคือหลงเข้าไปในความคิดเพราะว่าสวดได้คล่องกันนี่นะปากก็ว่าไปแต่ว่าใจเนี่ยไม่รู้อยู่ไหนไม่เมื่อคนที่สวดไม่ค่อยคล่องสวดไม่คยคล่องนี่เขาก็จะ มีสมาธิอยู่กับหนังสือที่กำลังอ่านแต่ก็ไม่แน่บางคนอ่านจนคล่องนะตาก็มองตัวหนังสือปากก็ว่าไปใจไม่รู้อยู่ไหนมันกลับมาเป็นพักๆมันไปแล้วกลับไปแล้วกลับไปแล้วกลับก็ดูเหมือนว่าสวดมนต์ไปด้วยคิดไปด้วยแต่ที่จริงมันทำคนละขณะนะแต่ว่ามันกลับไปกลับมาที่มากนะจนเหมือนกับว่าทำพร้อมกัน แต่จริงๆไม่ใช่หรอกนะให้ลองสังเกตด,ดูนะว่าเนี่ยวันวันหนึ่งเนี่ยเราหลงไปกี่ร้อยกี่พันครั้งนะเราลืมตัวนี่เป็นร้อยร้อยครั้งก็ว่าได้เรียกว่าเป็นพันครั้งอนะดีกว่านะเพราะชั่วโมงหนึ่งเนี่ยหลงลืมไปแวบบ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 เนี่ยไม่ว่าแวบ,บน้อยหรือแวบ,บใหญ่นะหรือว่าพักหรือว่าเป็นพักใหญ่เลยเนี่ย ไม่รู้เท่าไหร่ไม่รู้กี่ครั้งกี่ครั้งให้รู้จักเอาไว้บ้างเออนี่เราเราหลงนะนี่เราลืมนะการมองหรือการสังเกตตรงนี้มันก็มีส่วนช่วยนะที่ทำให้เราเนี่ยทำความรู้สึกตัวได้ดีขึ้นเพราะเวลาทำอะไรเนี่ยเราก็ค่อยๆฝึกใจเรานะให้อยู่กับสิ่งนั้นนะเวลาใจมันหลงหรือว่าลืม พอรู้ตัวพุบกลับมาคือตั้งใจว่าพอตั้งใจว่าเนี่ยเราจะฝึกปฏิบัตินะให้มีสติไม่ใช่แค่เดินจงกรมสร้างจังหวะอย่างเดียวนะที่มันจะช่วยฝึกสติเราได้ในชีวิตประจำวันนี่แหละตั้งแต่ตื่นนอนขึ้นมาล้างหน้าแปรงฟันนะเก็บที่นอนดื่มน้ำเนี่ยลองสังเกตใจของเรานะแต่ว่าอย่าไปจ้องนะอย่าไปจ้องอย่าไปถึงกับจ้องดูใจ อันนี้มันก็มันจะเพ่งเข้าในกำลังดื่มน้ำกำลังลินน้ำใส่แก้วนี่แต่มาดูใจจ้องที่ใจนี่อย่างนี้ก็เรียกว่าไม่มีสติเหมือนกันนะไม่ได้อยู่กับปัจจุบันไม่ได้ทำด้วยความรู้สึกตัวทั่วพร้อมนตอนที่เรา,เราลินน้ำใส่แก้วก็มาสังเกตใจนิดหน่อยนะแค่นั้นเองหรือถ้าดีเนี่ยก็เาอเมื่อมันหลงหรือว่ามันลืม ไปสักพักหนึ่งแล้วเออค่อยมารู้เนี่ยอันนี้ดีกว่าอันนี้เรียกว่าตามรู้นะคือรู้ทีหลังนะรู้ตามหลังนะไม่ใช่ไม่ใช่ติดตามหรือรู้ติดติดนะหรือไม่ใช่ไปจ้องติดติดก็สังเกตดูใจของเราเป็นพักๆนะไม่ว่าเราทําอะไรโดยเพราะเวลาใจมันเผลอไปแล้วก็ให้เออก็รู้ถ้าเราไม่สังเกตก็ไม่รู้หรอกว่าหลงไปละลืมไปแล้ว,ล,ล,วลืมตัวไปลวสังเกตนะแต่ว่า ไม่ว่าจะทำอะไรเนะี่ยก็เราก็รับรู้อยู่กับสิ่งนั้นนะตาก็มองเห็นยาที่เราล้างจานนะเราก็รู้สึกถึงนะมือที่มันเคยเยื่นขยับับนะอันนี้เรียกว่าเกิดความรู้สึกตัวขึ้นมาใจมันอยู่กันเดียกับตัวเมื่อใจอยู่กันเดียกับตัวเนี่ยก็จะรับรู้ว่า,ม,ามันมีการเคลื่อนขยับนะมือก็วางจานวางช้อนวางซ่อมเหมือนกับเวลาเราสร้างจังหวะเดินจงกรมเนี่ย นะมือที่ยกเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามือยกแต่ว่าไม่ใช่ไปจ้องนะไปเพ่งที่มือแค่รู้สึกเบาๆว่ามือยกหรือว่าเท้าขยับนะขณะที่เดินจงกรมถ้าใจอยู่กับเนื้อกับตัวเนี่ยมันจะรับรู้มันจะรู้สึกคำว่ารู้สึกตรงนี้นี่ไม่ใช่ไม่ใช่รู้สึกสุดทุกแบบเวทนานะคำว่ารู้สึกในภาษาไทยนี่มันความหมายมันเยอะนะ รู้สึกเจ็บรู้สึกปวดอันนี้เป็นเวทนาหรือรู้สึกว่าเขาไม่ซื่อกับเราอันนี้มันไม่ใช่เวทอันนี้มันไม่ใช่เวทนาอันนี้เป็นความคิดนะรู้สึกบางอย่างเนี่ยมันเป็นเวทนารู้สึกบางอย่างเป็นความคิดนะคนไทยเราใช้ความวารู้สึกกับความคิดนะหลายอย่างรู้สึกว่างานนี้ไม่ส Wh, นะําเร็จนะคงไม่สําเร็จนะอันนี้มันก็เป็นความคิดนะรู้สึกว่ามือกําลังขยื่นขยับนะเท้าอ่ก้าวเดินเนี่ยอันะนี้ก็เป็น นะความรู้สึกที่มันนี่ก็เป็นความรู้สึกที่เราใช้ไปเอามาใช้นะกับชีวิตประจําวันแต่ก็ไม่ใช่เวทนานะอันนี้แหละที่เรารู้สึกตัวทั่วพร้อมละมันมันใกล้กันละแลแ้ความรู้สึกตัวท่วพร้อมเพราะถ้าเกิดว่าใจเราอยู่กับเน,นื้อกับตัวเมื่อไหรเนี่ยนะเวลาร่างกายมันขยับเนี่ยก็รู้รู้สึกเช่นกืนน้ําลายเนี่ยก็รู้สึกนะกระพิบตาก็รู้สึก ันนี้เราเรียกง่ายๆว่ารู้กายรู้กายต่อไปเนี่ยพอรู้กายนะได้ดีต่อเนื่องทำอะไรนะก็รับรู้ว่ากายนะมันคืขยื่นขยับไม่ว่าจะเป็นอาบน้ำถูฟันล้างจานซักผ้ากวาดบ้าน,นรู้สึกนะเวลามือขยืนขยับก็รู้สึกเพราะว่าใจมันอยู่กันในกระตัวพอใจมันเผลอไปนะไปคิดโน่นคิดนี่ ก็เห็นมันได้ทันนะหรือเห็นมันได้อย่างรวดเร็วว่องไวหรือรู้ว่าเราลืมตัวไปเมื่อสักครู่นะไอ้แค่ระลึกได้นะว่าอตอนนี้นี่เรากำลังอาบน,าน้ำเหี่ยตอนนี้เรากำลังล้างจานเนี่ยไอ้ความระลึกได้ช้นนี้แหละนะมันก็ทำให้กลับมารู้สึกตัวได้ ความเราลึกหรือความจําได้นะว่าเรากําลังล้างจานหรือว่าเรากําลังสวดมนต์นะเมื่อกี้มันเผลอไปคิดโน่นคิดนี่แล้วนึกขึ้นมาได้ตรงนี้ก็คือสติสติความราลึกได้นะสติมันมีหลายแบบนะสติธรรมดาสามัญก็นะจําได้ว่านะกุติที่พักเราอยู่ตรงไหนจอดรถไว้ตรงไหนนะ จำได้ว่าเราบอกคนที่บ้านว่าจะกลับบ้านเมื่อไหรหรือจำได้ว่าเมื่อเช้าเนี่ยเ,เมื่อเมื่อวานนี้เนี่ยมีการบวชเนนจำได้ว่าอาหารกลางวันที่กินอะไรเนี่ยอันนี้ก็เป็นสติที่เราใช้บ่อยๆนะในชีวิตประจำวันเป็นสติทั่วๆไปแต่ถ้าเกิดว่า ขณะที่กำลังใจลอยหรือลืมตัวแล้วก็ระลึกได้จำได้ว่านี่เรากำลังสวดมนต์นะนี่เรากำลังยกมือสร้างจังหวะนะนี่เรากำลังกินข้าวอยู่นะตรงนี้มันเป็นสติที่ว่าช่วยให้รู้ตัวเป็นสติที่ทำให้เราลึกได้เรื่องกายเรื่องใจอย่างเงี้ยเป็นสัมมาสติเป็นสัมมาสติเพราะมันช่วยทำให้เกิด ความรู้สึกตัวทั่วพร้อมขึ้นและพอมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมนี่กุศลธรรมเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นอันอย่างที่พระเจ้าตรัสว่าเนี่ยเมื่อใดบุคคลมีความรู้สึกตัวกุศลธรรมใดที่เกิดแล้วก็ดับไปกุศลธรรมใดที่ไม่เกิดก็เกิดขึ้นความรู้สึกตัวทั่วพร้อมนี่มันทําให้จิตใจเป็นปกติความระลึกได้ในเรื่องกาย <pes. S 1> เรื่องใจหรือสมาสติเนี่ยมันทำให้จิตใจปลอดโปรง่งนะ ในเพราะฉะนั้นแหละที่เรียกว่าเรานะกำลังคลองตนอย่างมีสติหรือว่ามีสติครองตนถ้าผู้เจ้าก็ต่สว่าถ้าผู้ใดมีสติครองตนผู้นั้นย่อมอยู่เป็นสุขแต่ก่อนถึงตรงนั้นเนี่ยผู้เจ้าต่วัาบุคคลเนี่ยต้องหมั่นมองตนหมั่นเตือนตนบ่อยๆเตือนตนในที่นี้เนี่ยก็ไม่ใช่เตือนเฉพาะเวลาจะทําชั่วนะเช่นจะไปขโมยของเขานะหรือว่าจะไปด่าเขา ก็มีสติเตือนว่าอย่าทำมันไม่ใช่แค่นั้นนะแต่ว่ามียังหมายถึงว่ามีสติเตือนหรือคอยทักท้วงเวลาใจลอยด้วยเวลาใจลอยเนี่ยนะมันต้องมีสติทักท้วงนะหรือว่ามีสติมาเป็นเครื่องสกิดให้ใจเนี่ยนะมันกลับมาอยู่กับปัจจุบันคนเราเนี่ยนะบางทีต้องอาศัยคนอื่นมาคอยทักท้วง ทักท้วงที่ว่านี่นะไม่ใช่ทักท้วงนะให้ทําดีอย่างเดียวนะแต่เป็ทักท้วงให้มีสติอยู่กับเนื้อกับตัวด้วยเวลาเราใจลอยนะแล้วมีกําลังคิดน่นกําลังคิดถึงลูกกาลังคิดถึงพ่อที่กําลังป่วยกําลังคิดถึงหนี้สินนะทำให้เกิดความหนักอกหนักใจเพื่อนก็เห็นเราใจลอยเพื่อนก็เรียกชื่อเรานะเพราะว่าคุยไปคุยมาเพื่อนพูด แต่ว่าให้เราใจลอยตาเหมือลอยเพื่อนก็สังเกตเห็นเพื่อนก็เรียกชื่อเพื่อให้เรากำมีสติอันนี้ก็เรียกว่าทักทวงนะเป็นการเตือนให้เรามีสติสติมันแต่ว่าถ้าเราไม่มีใครมาทักท้วงหรือว่ามาคอยเตือนเราเนี่ยจะทำยังไงถึงจะหายหลงเนี่ยก็ต้องมีสติสติมาคอยทักทวงขณะที่สวดมนต์หรือขณะที่ฟังคำบรรยายใจมันลอย ถ้กพักรู้ตัวขึ้นมาเราลึกได้ว่ากําลังทําอะไรอยู่เนี่ยอันนี้แล้วสติมันทํางานแล้วแต่เราจะให้สติทํางานได้เนี่ยนะมันก็ต้องเริ่มต้นด้วยการที่เราพยายามสร้างสติอันที่แรกเราก็รักษาสติสร้างสติต่อไปสติก็จะรักษาเราสติก็จะช่วยเราได้เั้นพยายามนะพยายามหมั่นสร้างสติด้วยการทำความศึกตัวหรือว่า มีใจใส่ลงไปในสิ่งต่างๆที่เราทำไม่ว่าจะเป็นการเจริญสติในรูปแบบนะเช่นสร้างจังหวะเดินจงกรมตามลมหายใจนะหรือว่าการทำกิจวัตรประจำวันไม่ว่าเล็กหรือใหญ่นะก็ให้มีความสึกตัวนะให้ถือหลักว่าให้จำเอาไว้ว่าเนี่ยตัวอยู่ไหนใจอยู่นั่น ทำทีละอย่างนะทำทีละอย่างอย่าทำหลายอย่างพร้อมกันคนเดี๋ยวนี้ทำหลายอย่างพร้อมกันนะขณะที่อาบน้ําไปด้วยนะก็คิดแล้วว่าเ,ออเดี๋ยวอาหารเช้านี้จะ,จะทําอะไรกินหรือจะทําอะไรให้ลูกนะมันคิดไปแล้วนะหรือขณะที่กินข้าวก็คิดถึงสิ่งที่จะต้องทําต่อไปอันนี้เป็นเยอะมากนะขณะที่กาลังเคี้ยวอยู่นยนนะเนี่ยนก็คิดแล้วเนี่ยเดี๋ยว กินข้าวเสร็จเราจะไปทำอะไรบ้างอันนี้เราคิดข้ามช็อตนะซึ่งดูเหมือนดีนะเออมันทำให้เราวางแผนนะใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ในการวางแผนว่าจะทำอะไรต่อไปข้างหน้าเราจะกินข้าวเสร็จแต่ถ้าเราคิดข้ามช็อตอยู่บ่อยๆมันจะลืมตัวนะมันจะคิดไปถึงเรื่องโน้เรื่องนี้ตลอดเวลาั้งที่มันยังไม่ถึงเวลาเช่นขณะที่เราขับรถรถติดเนี่ยนะมันคิดไปแล้ว ใจมันคิดไปแล้วว่าถ้ารถติดนานกว่านี้หรือถ้ารถติดทีทีแบบนี้เดี๋ยวจะเกิดอะไรขึ้นตามมา mm. เช่นตกเครื่องบินนะผิดนัดประชุมไม่ทันนะหรือว่าส่งลูกนะไปโรงเรียนสายเนะี่ยพอคิดแบบนี้เข้าก็เกิดความกังวลเกิดค,ความหนักใจเกิดบางทีถรงกับกระวนกระวาย ทั้งที่มันยังไม่ทันเกิดขึ้นเลยแต่ทุกไปละนะคนเราเนี่ยชอบหาความทุกขมาใส่ตัวด้วยการคิดข้ามช็อตก็เพราะว่านิสัยแบบนี้มันเราสะสมมาเองนะเวลาอาบน้าเวลาถูฟันนะเวลากินอาหารเวลาทําครัวเนี่ยไปละใจมันคิดไปข้างหน้าและไอ้นิสัยแบบนี้มันไม่ดีนะมันทําให้กลายเป็นคนขี้กังวล นะจะทำอะไรก็ไม่มั่นใจเพราะว่าเดี๋ยวกลัวว่าคนเขาจะว่าจะแสดงความเห็นอะไรไปนะก็กลัวคนจะไม่พอใจหรือกลัวเขาจะาขัดขานเขาจะโต้แยง้งถาว่าเกิดขึ้นยังยังแต่คิดไปล่วงหน้าแล้วนะคนที่ขี้กังวลนะจะเป็นแบบนี้ชอบคิดข้ามชอ็อนตะมีบางคนนี่จะมาวัดป่าสุกโตนะ อีกสิบวันนะกว่าจะเดินทางเนี่ย,ยก็เริ่มคิดถึงวันกลับแล้วว่าขากลับนี่จะนั่งรถอะไรดีจะมีรถไหมเนี่ยยังไม่ทันเดินทางเลยยังไม่ทันมาวัดป่าสุกโตเลยคิดถึงการเดินทางกลับซะละแล้วพอคิดก็กังวลโอ้วันเสาร์นะจะมีรถกลับไหมเนี่ยอันนี้มันไม่ใช่เป็นการวางแผนนะเพราะว่ามันมันเป็นการเผลอคิดนะไม่ใช่ตั้งใจคิด แล้วก็ทำนี้เป็นประจำจนกระทั่ง,งจะทำอะไรก็กลัวเป็นหมดวิก,กังวลไปหมดอันนี้เรียกว่าหลงนะชอบหลงเข้าไปในความคิดและจิตมันก็ชอบปรุงแต่งยิ่งปรุงแต่งเท่าไหร่จิตก็หลงเข้าไปง่ายเสร็จแล้วก็พลอยวันไหวนะไปตามภาพปรุงแต่งที่เกิดขึ้นเดยอดเพราะที่ชอบปรุงแต่งไปในทางร้ายก็ทําให้เกิดความวิตกกังวลไม่มีสติรู้นะรู้แล้วก็วางนะกลับมาอยู่กับปัจจุบันฝึกจิต ฝพื่ให้เราทำอะไรเป็นอย่างทท ang, ททนะอย่างทำทีละอย่างทำทีลดอย่างอย่าเพิ่งคิดข้ามชอ็อตทำด้วยใจเต็มร้อยอย่าทำด้วยใจครึ่งๆกลางๆหรือทำหลายอย่างพร้อมกันคนเดยนนี้เนี่ยชอบบอกว่าเนี่ยใช้ชีวิตเต็มร้อยใช้ชีวิตเต็มร้อยเชิญชวนกันให้ใช้ชีวิตเต็มร้อยแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถจะมีชีวิตเต็มร้อยได้เนี่ยมันจะใช้ชีวิตเต็มร้อยได้อย่างไรมีชีวิตเต็มร้อยคือว่า ทำอะไรเ네นี <K> ่ยใจก็อยู่กับสิ่งนั้นเต็มร้อยกินข้าวเนี่ยใจก็อยู่กับการกินข้าวเต็มร้อยเวลาฟังธรรมใจก็อยู่กับการฟังธรรมเต็มร้อยเวลาอาบน้ําใจก็อยู่กับการอาบน้ําเต็มร้อยเวลาคุยกับใครนะก็อยู่กับเขาด้วยใจเต็มร้อยไม่ว่าจะเป็นลูกพ่อแม่นะหรือว่าเพื่อนถ้าเราทำอะไรเนี่ยด้วยใจเต็มร้อยเนี่ยนะก็เรียกว่ามีชีวิตเต็มร้อยเมื่อมีชีวิตเต็มร้อยแล้วเนี่ย ก็เรียกว่าใช้ชีวิตเต็มร้อยแต่ส่วนใหญ่คนที่ว่าบอกว่าใช้ชีวิตเต็มร้อยเนี่นะเขาไม่ได้มีชีวิตเต็มร้อยหรอกนะเพราะว่าขณะที่เขาทำอะไรในใจเขาก็ลอยมันเป็นเพียงแค่ข้ออ้างเพื่อจะได้สนุกสนานแต่ขณะที่สนุกสนานนั้นเนี่ยใจก็หลงใจก็ลืมเพราะว่ามันเพลินเนี่ยเพลินในความสุขลืมหน้าที่ลืมการงาน นะไม่ต้องพูดถึงลืมตัวซึ่งมันเป็นเรื่องที่ละเอียดกว่าการลืมอย่างอื่น,นพยายามนะมีชีวิตเต็มร้อยนะหรือว่าตื่นอยู่เสมอไม่ใช่วันวันหนึ่งรู้ตัวนิดเดียวแต่ว่าหลงซะเยอะนะอันนี้มันก็เหมือนกับอยู่แบบคนละเมอนะอยู่แบบคนละเมอคือไม่ค่อยรู้เนือ้อรู้ตัวเท่าไหร่ถ้าไม่ค่อยรู้เนือ้อรู้ตัวแล้วนี่มันจะใช้ชีวิตเต็มร้อยได้อย่างไรสร้างความรู้สึกตัวให้เกิดมีขึ้นอย่างต่อเน,นื่องนะทำอะไรก็ จก็อยู่กันเนื้อกับตัวหลงเข้าไปในความคิดก็มีสติรู้ทันแล้วก็กลับมาอยู่กับปัจจุบันนี่เป็นเรื่องเดียวกันนะมีสตินะ้ลวลึกได้ก็เกิดความรู้สึกตัวหรือสัพชัญญาขึ้นมานะสองอย่างนี้เป็นพี่น้องกันที่เราต้องเกื้อกูลให้เกิดมีขึ้นนะในเวลาทำกิจต่างๆอยู่เสมออรชานที่เพื่อท่าน,นี้นะกราบ